ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสังคมในเชิงสังคมศาสตร์ การการศึกษามนุษย์กับสังคมมีขอบเขตความสัมพันธ์ในเชิงสังคมศาสตร์ ในที่นี้จะกล่าวถึงทัศนะที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสังคมทางสังคมที่มีสาระสังคมในเก้าสาขาวิชา ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หนึ่ง มนุษย์กับจิตวิทยา มนุษย์ในทัศนะทางจิตวิทยา หมายถึงพฤติกรรมที่แสดงออก ทั้งแสดงออกแบบเปิดเผย และแสดงออกแบบปกปิด รวมทั้งพฤติกรรมปกติและพฤติกรรมผิดปกติ สอง มนุษย์กับสังคมวิทยา มนุษย์ในทัศนะทางสังคมวิทยา หมายถึง พฤติกรรมของมนุษย์กับสังคม มนุษย์กับสังคมวิทยามีความสัมพันธ์ต่อกันในลักษณะโครงสร้างและหน้าที่ สถานภาพ และบทบาทในฐานะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม สาม มนุษย์กับมานุษยวิทยา มานุษยวิทยา เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมนุษยชาติ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับข้อแตกต่างของมนุษย์อันจะนำไปสู่การสร้างการการสร้างนิสัยในการสร้างพฤตินิสัยในเรื่องชาติกำเนิดเผ่าพันธุ์และเชื้อชาติระหว่างกันในสังคม จึงเป็นสาขาที่ทำการศึกษามนุษย์ในเชิงสังคมและวัฒนธรรมเป็นสาระสำคัญ สี่ มนุษย์กับรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์เป็นรัฐศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการเมืองและการปกครอง รวมทั้งการบริหารจัดการ ตลอดจนการดำเนินงานของรัฐ มนุษย์มีความสัมพันธ์ในทางรัฐศาสตร์ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย กล่าวคือ เวลาเกิดก็ต้องมีใบแจ้งเกิด เวลาตายก็ต้องมีใบมรณบัตร เป็นต้น ห้า มนุษย์กับนิติศาสตร์ นิติศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับและอื่นๆ ที่รัฐได้กำหนดขึ้น เพื่อควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมให้ปฏิบัติตาม ถ้าใครฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษตามสมควรแก่กรณี จึงกล่าวได้ว่ามนุษย์กับนิติศาสตร์มีความสัมพันธ์กันแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้ มนุษย์ที่อยู่ในสังคมจึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ผู้กระทำผิดโดยอ้างว่าไม่รู้กฎหมายนั้นหาพ้นจากความผิดไม่ หก มนุษย์กับเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในเรื่องปากท้องหรือปัจจัยสี่ ได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค อันเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับมนุษย์ในสังคม คำว่าเศรษฐศาสตร์หมายถึงการจัดการบ้านเรือน อันเป็นความหมายดั้งเดิม แต่เมื่อสังคมเปลี่ยนไป พฤติกรรมมนุษย์ก็เปลี่ยนไปด้วย จึงกล่าวได้ว่าเศรษฐศาสตร์มีความจำเป็นและมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ในสังคมทุกระดับ เจ็ด มนุษย์กับรัฐศาสตร์ มนุษย์กับรัฐ รัฐประศาสนศาสตร์ มนุษย์กับรัฐประศาสนศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับบริหารกิจการของรัฐ รวมทั้งกิจการที่เกี่ยวกับการบริหารของหน่วยงานภาครัฐ สิ่งแวดล้อมในองค์กรนโยบายสาธารณะ และการวางแผน การบริหารงานบุคคลและระบบราชการไทย วิชารัฐประศาสนศาสตร์ มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ในฐานะเป็นกลไก ในการติดต่อกับระบบราชการ เพื่อให้กระบวนการในการติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างมนุษย์กับหน่วยของรัฐดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ แปด มนุษย์กับสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ สังคมสงเคราะห์ศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับ วิธีการช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความทุกข์ยาก และความเดือดร้อนของชีวิตมนุษย์ในสังคม โดยมีปราชญ์ในการช่วยเหลือคือช่วยเขาเพื่อให้ความช่วยเขาเพื่อให้ความสามารถช่วยเหลือตนเองได้ วิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ตราบใดที่มนุษย์ในสังคมยังมีความรู้ความสามารถ หรือมีสติปัญญาไม่เท่าเทียมกัน ตราบนั้นวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ยังมีความจำเป็นต้องทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์ตลอดไป เก้า มนุษย์กับนิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์เรียกชื่ออีกอย่างว่าการสื่อสาร เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการติดต่อกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับองค์การ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด ทัศนะมุมมองและเหตุการณ์ระหว่างกัน เป็นกิจกรรมหลักของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน การสื่อสารมีองค์ประกอบหลักสามประการ คือผู้ส่งสาร สาร และผู้รับสาร การสื่อสารที่ดีมีประสิทธิภาพจะก่อให้เกิดสัมฤทธิ์ผลของการอยู่ร่วมกัน